สวัสดีก่อนวันนี้จะพามารีวิวท่อนตรงที่มีความเร็วระดับ206 207 GPS นะ FC อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมเนี่ยมาดูนี่ ชุดนี้ครับลูกค้าเลือกเป็นแข็งฉีดเลยแล้วก็เป็นตัวหนา พร้อมตีบ่าลูกปืนโตเนี่ยท่อนตรงเนี่ย เสื้อเป็นปลอกแข็งพิเศษสไตล์สุพรรณครับ เช็คเมนให้เรียบร้อยรับประกันตรงเป๊ะแล้วก็เป็นปลอกหนา บวก4 มิลจากขนาดของลูกสูบเนี่ย ท่อนตรงเนี่ย มาพอง่ายเป็นไง ชุดแบบนี้นะครับจัดหลักไปให้เลยแบบไม่ต้องเดา เนี่ยหลักแท้ทำ ไม่ต้องเดา เสร็จแล้วปุ๊บชุดนี้จะต้องขาดหลักไม่ได้คือสุดหล่อพระเอกเนี่ยดูพอด ชุดนี้เป็นชุดฝาไม่เชื่อมที่มีความเร็วระดับ207นะดูรู ไม่โคตรเฟี้ยวอ่ะขยายปากท่อไปแล้วครับสำหรับคนที่ซื้อชุดคิดไปแล้วเนี่ยจะรู้แล้วว่าปากท่อสุพรรณเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะถ้าเราไม่ขยายปากรอบนอกเนี่ยเวลาเราเจียพอร์ตขนาดนี้เนี่ยมันจะบาง นึกไหม ก็ทำให้พอร์ตตรงนี้นะครับปริ ปากท่อรั่วก็ต้องแก้ไขไป เสียอัตราส่วนไปพร้อมกับลูกสูบไปไง CNC อันนี้เลือกอัตราส่วนไว้ที่ 13.8 พร้อมกับเชื้อเพลิง E85 คอยดีสมัยนี้ไม่ต้องเจียนะครับไปแบบพอดีพอดี ชุดโซ่เราลิ้น เนี่ย ไม่อยากหยิบเยอะแล้วก็ชุดนี้มีสะพานโซ่ไปด้วยแสดงว่ามีการวัดแคมไปแล้ว ในชุดหลังวาล์วให้ดูว่าก็จะเป็นเซตนี้ที่ใส่เข้าไปรับประกันสปริงหักสปริงหักรับประกันเลยรับจบให้เลยรับประกันว่าไม่หักชุดหลังวาล์วสามารถซื้อแยกได้แล้วที่แบบว่าขาไม่แข็งจะแรงได้ไงจิโก้7 มิล RXZ ทำร่องริมลูกปืนโตนี่7 มิล ชุดหลังวาล์วเก่าก็จะคืนไปแบบนี้เลยไม่เอาเลยเนี่ยไม่เอาเลยสำหรับท่อนตรงในราคาที่ถ้าไม่รวมแข็งเนี่ยจะอยู่ 21,000 บาท ถ้ารวมแข็งก็ว่าไปอีกเรื่องตีบาทนะครับก็ เป็นชุดที่ น่าสนใจจิโก้ถ้าจัดให้ครบจบแน่นอนฝากไว้ด้วย205 บวกรู้เรื่อง